สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ JorPaRdo อย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมมาดูโรงตีมีดกันนะครับผมวันนี้แบบ JorPaRdo จะแบบจะสาธิตนะครับผมว่าเวลาเขาตีมีดจะตียังไงแบบตีเป็นหรือไม่ไม่เป็นนะครับผมจะเขาจะดูยังไงนะครับผมมาถ้าท่านผู้ชม ได้ชมกันครับผมว่าแบบช่องของผมนี่จะสไตล์ตัวเองนะครับผมจะถ่ายแบบวิถีชีวิตบ้างนะครับผมวันนี้เราจะไปดูโรงตีมีดกันนะครับผมวันนี้คือลุงนะครับผมลุงใจดีนะครับผมแบบก็เลยมาตีมาตีมีดให้แบบมาตีมีดให้กับเพื่อนบ้านนะครับผมชาวบ้านนะครับผมแบบเขาจะมาฝากไว้กับลุงนะครับผมเพื่อแบบเราจะ ไปทันไร่ประมาณนั้นนะไปทันไร่เสร็จแล้วนะแต่ว่าตอนนี้คือแบบเขาเผาไร่เสร็จแล้วเขาจะไปฟันไอเศษที่แบบมันเหลือนะครับผมจะไปฟังนะครับผมเพื่อที่จะไปปลูกข้าวง่ายนะครับผมอันนี้คือลุงผมเองนะครับผมแบบ แบบมาตีมีดวันนี้นะครับผมแบบเราก็ไปเลยแบบ เราจะ มาดูวิธีตีมีดกันนะครับผมแบบ อันนี้คือเขาตีตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะครับผม สู่มาเอ่อสู่มาก็ถึงเอ่อรุ่งรุ่งนี้นะครับผมมามาดูกันเลยในหมู่บ้านนี่มีแค่โรงเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือเป่าลมนะครับผม เนี่ยคือคือเมีย อ๋อ คือตาผู้คนเนี่ย อ๋ออันนี้คือ อันนี้คือตาเป็นเป็นคุณตาแล้วนะครับผมตัวนี้คือแบบตัวที่แบบสร้างลมนะครับผมนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่อันนี้คือลมนะครับผมแบบเพื่อเป่าไฟให้แบบ ไฟขึ้นมาตรงนี้นะครับผมนี่อันนี้คือแบบที่เขามาตีมีดอันนี้คือเขาใช้มีดอันนี้ไปทำไร่หมุนเวียนไปทำอ่าไปฟันไร่ไป อะไรไปแล้วก็คือ นั่นแหละเขาไปก็เกิดด้วยนะท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมโอ้ อันนี้คือแบบ ยี่สิบกว่าเล่มนะฮะ นี่น่าจะประมาณยี่สิบกว่าเล่มนะท่านผู้ชมนี่ดูครับผม นี่อันนี้ก็นี่ก็แบบ ตรงนี้มีแค่มีสี่เล่มแล้วนะครับผมนี่ ตินโตบ้าผายี่จ้ะ
บ้าผายี่
ต้องใช้เวลานานนะท่านผู้ชมมาเราดูกันเลยว่าเขาจะตีกันยังไงนะครับผม ต่อต่อ คือเวลาเขาตีมีดนี่แบบต้องใช้เวลานะครับผมแล้วก็ต้องใช้สมาธิด้วยมันจะร้อนมากๆนะครับผมถ้าไม่มีสมาธินี่แบบ มีดคงจะไม่ ไม่สมบูรณ์นะครับผมไม่สมบูรณ์แบบแบบจะไม่เป็นมีดประมาณนั้นนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนี่มาดูที่เป่าลมกันนะครับผม เมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะอะไรนะผมจะตีมีดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมแต่ ดูดูแล้วโอ้โหตียากมากท่านผู้ชมผมคงไม่ตีนะครับผมอันตรายนะครับผมลุงบอกว่าอันตรายเกินไปครับผมนี่โอ้โห แม่เมื่อกี้ สนุกแล้วก็ร้อนด้วยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ นี่คือต้องใช้เวลานานมากประมาณครึ่งวันนะครับผม อ่ามีดนี่ประมาณยี่สิบกว่าเล่มนะ ก็จะประมาณนี้ครับทุกคนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องJorPaRdoด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ หนักมากแต่ถ้าฝั่งนี้ยังได้อยู่ แต่ถ้าฝั่งซ้ายนี่ ไม่ค่อยถนัดนะครับผม